มีจำหน่ายไหมคะ
ยังไม่ มีค่ะมีด้านใน
ค่ะ
ค่ะเผาแล้วมาระบายสี
ค่ะ
ค่ะ
สีใช้สีอะไรคะ
สีน้ำมันค่ะสีอะคริลิกมีสอง
วาด รูปทรงหน้า วาดเขียนตาเขียนคิ้ว เป็นงานที่จะต้องใช้ความ เขาเรียกว่าสมาธินะคะ แล้วก็ มือไม่สั่นด้วยเนาะ เป็นคนที่มีใจรักนะคะ ถึงจะทำได้
เป็นกลุ่มช้าง
ค่ะ เป็นเต่า
ครับ
พอปั้นดินเหนียวปั้นขึ้นรูปเสร็จแล้วปุ๊บก็ลงสีน้ำอะฮะ
ไม่ใช่ต้องไปเผาก่อน
ไปเผาก่อนแล้วค่อยล
ครับผม ครับเพราะ
งสี
บางงานก็อย่างเป็นบงบายเนี่ยบางทีเราไม่ลงนะครับเอาเป็นสีดินเป็นสีส้มๆมันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง
คือพอเผาแล้วจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มๆเหรอ
ครับเป็นสีหม้อใหม่อะสีส้มๆครับผมเป็นดินเหนียวก็จะเป็นสีส้มอะครับ
อ๋อเป็นสีของเขาเองอ๋อค่ะ ค่ะ
ต้องไปเผาแล้วถึงจะมาระบายสี
ส่วนหัว
แล้วมาปั้นตัว
อ๋อ แล้วก็ใส่แขน
จ้ะแขนขาท่าทาง
ดินเหนียว อ๋อ ค่ะ เรามีเตาเผาอยู่ตรงไหนคะ
มีค่ะเตาเผาอยู่ด้านหลังนู่นค่ะ
อ๋อ ค่ะ เป็นโมเดลบ้านพอเพียง มีศูนย์นะคะ มีศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จนะคะ อันเป็นหนึ่งในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ทรงมาให้แนวคิด มา ให้ อาชีพนะคะ แก่ชาวบ้านค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมตุ๊กตานะคะ มีหลากหลายราคานะคะ ตั้งแต่ราคา 10 บาท 20 บาท ไปจนถึงหลักร้อยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะ เรือนทรงไทยนะคะ เป็นโครงการในพระราชดำริของพระพันปีหลวงค่ะ เที่ยวชุมชน ตุ๊กตาชาววังเที่ยวชุมชนยนต์วิถีบ้านบางเสด็จ ก็จะพบกับตุ๊กตานะคะ เด็กโบราณนะคะ ไว้ผมจุกกัน น่ารักมากๆ เล่นม้าก้านกล้วยก็มีนะคะ นี่มีตำรวจด้วย มีจ่า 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 นิสัยดีนะคะ นอบน้อมถ่อมตนนะคะ ยกมือไหว้นะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ชุมชนคุณธรรมบ้านตาลเหนือ ตำบลบางเสด็จ จังหวัดอ่างทองค่ะ ที่นี่ก็จะมีงานฝีมือนะคะ ให้เราประลองยุทธกันด้วย แต่ว่าวันนี้คงจะไม่มีนะคะ ต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้เรามาวันธรรมดา หนีงานมานะคะ พาไปชมด้านในนะคะ พบกันที่ไหนหนา รอเธอมาที่ตุ๊กตาชาววัง
เผาแล้วมาระบายสี
ค่ะ สีใช้สีอะไรคะ
สีน้ำมันค่ะ สีอะคริลิกมีสอง
วาดรูปทรงหน้า วาดเขียนตาเขียนคิ้ว เป็นงานที่จะต้องใช้ความเขาเรียกว่าสมาธินะคะ แล้วก็มือไม่สั่นด้วยเนาะ เป็นคนที่มีใจรักนะคะ ถึงจะทำได้ สวยเชียว <laughs> มีจำหน่ายไหมคะ
ยังไม่ มีค่ะ มีด้านใน
ค่ะ ขอบคุณ อันนี้เป็นรูปช้างเหรอฮะอ๋อใช่ใช่ใช่ถ้าถ่ายจากทางนี้จะเห็นเป็นว่าจะเป็นช้าง
ครับ ครับเป็นกลุ่มช้าง
ค่ะ เป็นเต่า
ครับ
พอปั้นดินเหนียวปั้นขึ้นรูปเสร็จแล้วปุ๊บก็ลงสีน้ำเหรอฮะ
ไม่ใช่ต้องไปเผาก่อน
ไปเผาก่อนแล้วค่อย
ครับผม ครับเพราะ
ลงสี
บางงานก็อย่างเป็นวงบายเนี่ยบางทีเราไม่ลงนะครับเอาเป็นสีดินเป็นสีส้มๆมันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง
คือพอเผาแล้วจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มๆเหรอ
ครับเป็นสีหม้อใหม่อะสีส้มๆครับผมเป็นดินเหนียวก็จะเป็นสีส้มนะครับ
อ๋อเป็นสีของเขาเองโอเค ค่ะ อันนี้คือเผาแล้ว
แต่เราก็ไปทำอย่างอื่นถ้าทำอย่างอื่นต้องลงสี
เผาแล้วเราก็มาลงสี
ครับนี่จะเป็นพวกไอ้แมกเนตติดตู้เย็นนะครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องติดแม่เหล็กอีกทีหนึ่ง
ครับผมอันนี้รอติดแม่เหล็กแล้วก็พร้อมขายแล้ว
พร้อมขาย ปกติแล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
9 โมงครับแล้วก็
9 โมงเช้า
ครับยัน4 โมงเย็นนะครับ
ถึง 4โมงเย็นนะคะที่ศูนย์
ครับ ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จนี่นะครับ
ค่ะ ของแม่บ้านนะคะ เป็นพวกสมุนไพรพวกถั่วพุทรากวนหน่อไม้นะคะ กล้วยตาก กล้วยกวน ตะกร้าสานเนี่ยเหมาะมากเลยเนี่ย สานเองใช่ไหมคะอันนี้
เป็นงานรับของโอท็อปของจังหวัดเรานี่แหละครับมาช่วยกันขาย
ละ อ๋อของอ่างทองใช่ไหมคะ หนูมาจากสมุทรปราการ
จังไหนครับ
<laughs> สมุทรปราการ
โอ้ครับ
ค่ะ อุ๊ยอันนี้น้ำมะม่วง ผสมรสมะขามป้อม
อ่า
อย่างนี้ผสมมะขามป้อมอย่างนี้ก็ต้องแก้ไอได้ใช่ไหมคะ
นั่นเป็นผลไม้ ครับเป็นทำให้ชุ่มคอเป็นอะไรน้ำผลไม้สุขภาพอะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อดอกไม้ประดิษฐ์
เป็นงานดอกไม้ประดิษฐ์
สวย
มีหลายกลุ่มที่นี่
เหรอคะ แล้วเวลาทำงานทำกันที่ไหนฮะ แต่ละกลุ่ม
ก็จะมีจุดที่ฐานที่ทำงานของตัวเอง นะแต่ละที่ก็
แต่ศูนย์กลางคือที่นี่
ที่จริงแล้วเราเอามาโชว์ให้เขาโดยตรงไงตรงนี้คือที่จริงแล้วที่เนี่ยเราจะเป็นงานของตุ๊กตาชวางโดยตรงนะ
อืม ค่ะ
อันนี้
โอ้โห นี่ต้องใช้ดินเหนียวเฉพาะที่หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
ขุดจากไหนคะดินเหนียว
ดินเหนียวนี่ตอนนี้เราใช้เครื่องก็ซื้อเขาจากโรงงานแล้วค่ะโรงงาน
แต่ตุ๊กตาพวกนี้เราปั้นเอง
ปั้นเองค่ะ
เดี๋ยวต้องเอา
กำลังปั้นอยู่เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวต้องเอาไปเผาก่อน
ต้องไปเผาแล้วถึงจะมาระบายสี
ส่วนหัว
แล้วมาปั้นตัว
อ๋อ แล้วก็ใส่แขน
ค่ะแขนขาท่าทาง
ดินเหนียว อ๋อ ค่ะ เรามีเตาเผาอยู่ตรงไหนคะ
มีค่ะเตาเผาอยู่ด้านหลังนั่นค่ะ
อ๋อ ค่ะ น่าสนใจ ถ้ามาแต่เช้าก็จะได้อยู่นาน
ค่ะมีเรามีสอนปั้นด้วยค่ะปั้นระบายสี
นี่พอดี ละมาเรื่อยๆเลยไง กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็คือเป็นที่สุดท้าย
ค่ะ
เสร็จจากตรงนี้ก็เดินทางกลับแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ กับสมเด็จพระนางเจ้านะคะ เสด็จมานะคะ โครงการปั้นตุ๊กตาชาววัง ตำบลบ้านบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองค่ะ ทรงเสด็จมาเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2519 ค่ะ ผลงาน สวยมากๆเลย เป็นโมเดลบ้านพอเพียง ต้องโหลดเพลงไทยมาใส่ ให้มันเข้ากับ feel ใช่ไหมยุ้ย เพลงใน YouTube มันมีแต่สากลไง
ของไทย
เพลงใน YouTube มีแต่สากล เราต้องโหลดของไทยมาที่ดูที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์ อันนี้แบบธรรมชาติ เผาเสร็จแล้วปุ๊บก็ไม่ได้ลงสีเลย เป็นธรรมชาติจะออกสีแดงนิดๆนะคะ เป็น gift set เลย เป็นเซตเลยนะคะ นี่ ขายผลไม้ เขาต้องใจเย็นมากเลยนะ ถึงจะปั้นออกมาเป็นแบบนี้ได้เนาะ นี่มีเล่นกองยาวด้วยนะ ตีตะโพน อันนี้นอนอ่านหนังสือเอกเขนกเลย ถ้าจะสอบได้ที่หนึ่งแน่เลย เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเอาไปเลย นี่เล่นระนาดเป็นไงล่ะ เล่นระนาดเล่นกอง โอ้โห น่ารักมากๆ ขี่อะไร เล่นขี่ควาย น่ารักมากเลยค่ะ ขายขนมครก <laughs> โม่ มีโม่ด้วย มีเครื่องโม่ มีเครื่องตำข้าว ขายของกันมีผลไม้ วางเต็มเรือเลย คือถ้าเขาไม่ห่อพลาสติกอะฝุ่นมันจะเกาะไง ทำความสะอาดลำบาก ก็ต้องแรปพลาสติกเอาไว้ ทรงยุทธหัตถีนะคะ พระนเรศวร เป็นบ้านบางระจันหรือเปล่า พอดีแสงไฟหลอดไฟมันสะท้อน เราไม่มีตู้กระจกอะ
นี่เอาไปใช้นี่ต้องซื้อแบบนี้แล้วไปใช้
ฝุ่นก็จะเข้า
ไม่ใช่ดูเข้าเซ็ตอะ
เอา สีเทาก็เข้าเซ็ตนะ
ไหนลองดูซิ
นั่งชิงช้าสวรรค์ไหมมีธงชาติด้วย
นี่ อันนี้มัน
หินสีนำโชคนะคะ ก็จะลงรายละเอียดไว้ว่า คนเกิดราศีไหนวันไหนนะคะ เหมาะสำหรับการสวมใส่หินนำโชคเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ สำหรับคลิปพาท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ศูนย์ตุ๊กตาชาววังในพระบรมราชินยานุเคราะห์ ชุมชนคุณธรรม บ้านวังตาลเหนือ ตำบลบางเสด็จ จังหวัดอ่างทอง ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ศูนย์การเรียนรู้นี้นะคะ สืบเนื่องมาจาก พระราชดำริของ สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ทรงเสด็จมาที่นี่แล้วก็มอบอาชีพให้กับชาวบ้านนะคะ ได้ต่อยอดค่ะ ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณชั่วนิจนิรันดร์ ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย สถิตในดวงใจไทยทุกคน คลิปนี้สวัสดีค่ะ